กล่าวสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม MU Origin สาม นะครับผม วันนี้เราก็จะมาลงดันเจียนกันนะฮะ ถ้าใครอยากเล่นด้วยก็มาเล่นได้นะครับผมเซิร์ฟเพิ่งเปิดได้ประมาณหนึ่งเดือน กว่าๆหรือเปล่าไม่รู้อะจำไม่ได้ละ ผมเข้ามาก็เขาก็ เล่นกันไปก่อนผมนานละ รอเวลา cooldown นะผมเริ่ม start in ก็อีกประมาณสิบแปดวินาทีนะ ตอนนี้เราก็กดถุงไปเรื่อยฮะมีคนแจกถุงเราก็กดฮะถุงฟรีครับผม ของผมนี่ก็เป็นผู้เล่นใหม่นะผมไม่ต้องแปลกใจนะค่าพลังนี่คือล้านหกนี่คือผู้เล่นใหม่นะ ผมเพิ่งมาเล่นเกมนี้เกมแรกไอ้เกมนี้ครั้งแรกนี่ไม่ใช่เกมแรกผู้ผิดโทษโทษ ลิ้นอาจจะลวนๆไปหน่อยนะ พอดีไม่ค่อยใช้ลิ้นนะเฮ้ยไม่ใช่ผู้ผิด อ้าว อันนี้คือผมก็เล่นอยู่ในคอมนะ ไม่ได้เล่นอยู่ในมือถืออะไร คือตอนนี้ที่เราตี monster นี่คือการเก็บแต้มนะครับเนี่ย <coughs> เก็บแต้มตรงนี้ให้มันเป็นว่าอ่าแล้วเราก็จะได้แต้มในการรับรางวัลตรงนี้เนี่ยมันจะมีบอก ห้าสิบแต้มร้อยแต้มอะไรมานี้ คือต้องเก็บให้ถึงหกสิบแต้มฮะได้สิบกล่อง แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ dungeon หนึ่งนะฮะดันเราต้องไปถึง dungeon ที่สี่กับสามนะผมมันก็จะมีของแบบ ถ้า dungeon สามของก็จะเข้าไปในตลาดประมูลนะ แล้วก็ dungeon สี่เราก็จะได้เข้าไปตลาดประมูลเหมือนกันนะมันจะเป็นพวกดาบพวกอะไรแล้วพวกแหวนพวกนี้ แต่มันไม่มีแหวนนี่หว่า มันมีพวกดาบโล่เดียวอะ ไม่มีแหวน แล้วมันสุ่มอาชีพด้วยนะว่าเรา ในตลาดประมูลนั้นจะมี อาชีพอะไรบ้างดาบพวกนี้ดาบดีเลิศอะไรประมาณนี้ ตอนนี้เราก็เก็บแต้มกันไปก่อนนะผม เดี๋ยวผมก็คงแบบ อืม เก็บแต้มไปก่อนนะ ชิวๆเรื่อยๆฮะ ลงดันเจียน ตอนนี้คือสายที่ผมเล่นคือพาลาดินนะผม แต่ก่อนผมเล่นสายอ่าสายดาบฮะ สวอตแมนนะผม อ่า ตอนนี้คือนับถอยหลังเรื่องแบบว่า เนี่ยครับผม มันจะเปิดการต่อสู้ของระหว่างกิลด์นะผม ถ้ามีกิลด์อื่นอยู่ใน เหมือนว่าอยู่ในดันเจียนตรงนี้กับเราเนี่ย คือก็คือเราสามารถตีฝ่ายศัตรูได้ฮะ แต่ตอนนี้คือไม่มีฮะ มีแต่พวกผม อ่า ตอนนี้บอสกำลังจะเกิดนะผม อีกประมาณสิบวิฮะ บอสก็จะเกิดตรงกลางนี้ ตรงกลางนี้แล้ว เดี๋ยวเรามารอบอสเลย อ่า บอสมาแล้ว ไป เอาเลย เอาบอสเลยด้วยกัน นี่ครับผม คือเราต้องตีบอสก่อนที่วงเขียวนี้จะหุบลงมาแบบติดตรงตัวเราตรงกลางนะผม ถ้าวงเขียวมาก็เหมือนวงพิษนะฮะ มันจะทำให้เราเลือดลดเยอะมาก เปอร์เซ็นต์ลดเยอะมากครับผม ถ้าโดนวงเขียวๆนะ วันนี้แต้มเราก็อยู่เหนือคนอื่นแล้วครับผม สี่พัน กว่าแล้ว ยิ่ง damage แรงแต้มก็จะเพิ่มไวนะครับผม โอเคครับผมไปต่อเลยฮะ เราก็มาอยู่ชั้นที่สองแล้วตอนนี้ ดันเจียนทั้งหมดมีประมาณสี่ชั้นนะ เราอยู่ชั้นที่สองแล้ว เก็บแต้มต่อครับผมให้ถึง หกพัน แต้มสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงมาตีตรงกลางนะ ก็คือถ้าเราตีในวงเขียวหรือสีฟ้านะครับ คือมันจะได้แต้มน้อยฮะ แต้มแบบว่า point อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะได้น้อยมาก point การคิว ทุกคนก็เลยต้องเลือกขึ้นมาตีตรงกลางกันหมดนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันด้วยฮะ เพิ่มคะแนน point ตอนนี้ผมแต้มผมก็จะถึง หกพัน แล้วนะ ใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว เนี่ย หกพัน ได้สิบกล่อง อ่า เปิดการวอลของกิวนะครับผม อ่าแต้มผมหนึ่งพันละ Legendary สามนะฮะ เป้าหมายก็ถึงเสร็จแล้ว แต่ว่าก็ ตีต่อไปครับผมจนกว่าบอสจะเกิดนะสองนาทีรอไป รอยาวไป โอเคอีกหนึ่งนาทีนะผม อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะบอสจะเกิดแล้ว ตอนนี้ก็ตีไปเรื่อยๆฮะชิวๆตีช่วยเพื่อนเอาแต้มช่วยเพื่อนหน่อย อีกสิบวิครับผมบอสจะเกิดแล้ว แล้วก็วงเขียวก็จะบีบเข้ามาแล้วครับผม คนก็ต้องมาอยู่ตรงกลางกันนะ โอเคบอสเกิดแล้วครับผมตีบอสเลยฮะ ได้จบ บันไดที่สองแล้วก็ไปสู่ห้องที่สามนะฮะ ชั้นสองนี่คือแต้ม damage ก็จะรวมกันนะผม ตอนนี้แต้มผมก็อยู่ที่ แปดพัน นะ โอ้โห ไม่ต้องแปลกใจนะผม ทำไมผมเปิดออโต้ก็คือขี้เกียจกดเอง นั่นแหละ โอเค ตอนนี้แต้มผมก็ เก้าพัน แล้ว ไปไปชั้นต่อไปกันนะผม โอเคเรามาสู่ชั้นที่สามแล้วฮะ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะมาเจอพวกเพื่อนๆเรานะฮะ ในกิลด์อะไรประมาณนี้อีกสิบวิบอสเกิดแล้วผมรอไป ตอนนี้แต้มเราก็จะเก้าเก้าเก้าแล้วผมโอ้โหโหดจริงๆเลย ได้ที่หนึ่งเฉยเลยงงมาก มาบอสเกิดแล้วผมตีบอสเลย อ่าไปผิดที่ไปผิดที่ โอเคผมก็ บอสโดนยำแล้ว ขยับไปไหนไม่ได้แล้วผมบอสเนี่ยโดนแบบทุก skill เข้าไป โอเคแต้มผมหมื่นหนึ่งแล้วฮะเกินหมื่นแล้วครับผม เป็นไปได้ เอาเรื่อง ตอนแรกผมนึกว่าแต้มมันตันที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะตอนที่ผมเล่นแต่ก่อนคือมันตันที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนเมื่ออาทิตย์ก่อน แต่วันนี้มางงมากเกิน เก้าเก้าเก้า เฉยเลย เป็นไปได้ไงวันนี้ โอ้ my god ไปเราไปจุดชั้นที่สี่กันนะผมแล้วก็จะไปเจอ คนจากอีก กิลคนละกิลกันนะฮะแล้วก็อยู่คนละเซิร์ฟกันด้วยฮะ โอเคก็ลุยกันเลย ตอนนี้ก็คล้ายกับการว่า war guild นะแต่ว่ามันก็ war ข้ามเซิร์ฟอ่ะเออพูดง่าย โอเคบอสตายแล้วครับผมไป ตอนนี้มันก็ยังมีบอสตรงกลางนะผมคือเราต้องตีบอสสี่มุมให้แตกครับผมเอ้ย เราก็ต้องตีบอสสี่มุมให้ตายนะผมคือมันก็จะเราก็ถึงจะตีบอสตรงกลางได้นะ โอ้ยเดี๋ยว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 ไป auto เฉยเลยเฮ้ย ตอนนี้เราก็ออกันนะผมออคิวกันเลยครับผมเอาเลยเอาเต็มที่อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนย้ำ อ่าเอามาดิมาดิโดนโดนโดนผมโดนผมโดนคน ผมโดนว่ะ ทุกคนไปดูผมเอ๊ะมานี่ผมโซโล่ให้ดูนี่คุณคนดู แตกหมดครับผมแตกหมดแตกหมด โอ้โหผมแตกทุกคนไอ้อดมทำผม อ๋อ แล้วเพื่อนแม่งไปไหนวะเนี่ย โอเคนะผมก็ผมก็แตกก่อนนะผมก่อนที่จะ เคลียร์แมปชั้นนั้นนะครับผมโอเค แล้วก็ได้ออกมาอยู่ข้างนอกก่อนเพื่อนเลยฮะ โอเคนะผมวันนี้เราก็มากันเท่านี้ผมมาลงดันให้ดูนะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า บ๊ายบาย